สวัสดีครับนักเรียนวันนี้กลับมาเรียนออนไลน์เป็นครั้งที่2นะครับเนาะครั้งที่2เมื่อสัปดาห์ที่แล้วหรือคือคลิปที่แล้วนะครับคลิปก่อนหน้านี้เราได้พูดถึงเกี่ยวกับปริมาณ5ปริมาณก็คือ1คือระยะทาง2การกระจัด3อัตราเร็ว4ความเร็วและ5ความเร่งนะครับซึ่งนักเรียนก็ได้ทราบไปแล้วว่าทั้ง5ปริมาณมีความเหมือนและความแตกต่างกันยังไงและเราสามารถหาค่าต่างๆนั้นได้อย่างไรนะครับมาในวันนี้นะครับหรือคลิปวิดีโอวันนี้นะครับเราจะพูดถึงเกี่ยวกับแรงและการเคลื่อนที่นะครับ ในชีวิตประจำวันนะครับของนักเรียนทุกคนนักเรียนต้องทำไมครับมีการออกแรงที่กระทำต่อวัตถุตลอดนะครับทั้งวันนะครับในการออกแรงครูยกตัวอย่างเช่นยกกระเป๋าเนี่ยผลักประตูหรือเลื่อนเก้าอี้เนี่ยนักเรียนก็ใช้ในการออกแรงเหมือนกันแต่จริงๆแล้วอาจจะมีมากกว่านี้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนแต่ละคนนะครับซึ่งการออกแรงนะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าการออกแรงนั้นต้องเกิดจากการนะครับเกร็งตัวของกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับและการบอกขนาดของแรงนะครับว่ามากหรือน้อยนะครับนักเรียนส่วนใหญ่ใช้มักอะไรครับความรู้สึกและประสบการณ์เดิมเข้ามาช่วยเช่นนะครับเราออกแรงเลื่อนเก้าอี้มากกว่าเธอนะเราออกแรงยกอันนี้มากกว่าเธอนะใช้ความรู้สึกมากกว่านะครับแต่การใช้ความรู้สึกเนี่ยอาจไม่ใช่ใช้เป็นอะไรครับมาตรฐานในการวัดขนาดของแรงได้เพราะความรู้สึกของ เราแต่ละคนมีค่าไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ และเราใช้อะไรในการบอกเหรอครับมาดูครับแรงนะครับเราใช้สัญลักษณ์คือตัว F นะครับ F ใหญ่ในการบอกนะครับในการบอกคือเขียนสัญลักษณ์ของมันนะครับซึ่งแรงนั้นหมายความว่านะครับความพยายามที่ทำให้วัตถุนั้นเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ไปจากเดิมนั่นเองนะครับก็เป็นปริมาณเวกเตอร์พอพูดถึงเป็นปริมาณเวกเตอร์ต้องมีทั้งขนาดและทิศทางนะครับนักเรียนนะครับซึ่งในระบบ SI นะครับแรงเนี้ยจะมีหน่วยเป็นนิวตันนะครับใช้ตัว N ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับสัญลักษณ์ก็คือนะครับเป็น F แล้วก็ใส่หมวกข้างมันให้บนข้างบนด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับแรงเป็นปริมาณผมบอกแล้วเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับก็ต้องมีทั้งขนาดและทิศทางนะครับเราก็เลยเขียนสัญลักษณ์โดยใช้ลูกศรแทนแรงได้นะครับที่เราเรียนในตอนม.ต้นนะครับเนาะโดยนะครับให้ความยาวเส้นตรงเนี่ยแทนขนาดของแรงแล้วเราก็ใช่ไหมครับใช้ สัญลักษณ์ของหัวของลูกศรเนี่ยแทนทิศทางของแรงนั่นเองและช่องเนี้ยก็เป็นขนาดของแรงนะครับเนาะอันนี้ก็เท่ากับมีแรงกี่หน่วยครับ4หน่วยทิศทางไปทางด้านขวามือนั่นเองนี่คือการบอกแรงที่เราเคยเรียนมาแล้วนั่นเองตอนมัธยมต้นนะครับ ลองสังเกตนะครับเห็นรถทั้งสองคันในภาพที่3และภาพที่4นะครับภาพที่3ก่อนนะครับเขาบอกว่ามีแรง2แรงที่ทำไมครับกระทำต่อรถคันสีเขียวเนี่ยนะครับเนาะที่ รถคันสีเขียวต้องหยุดนิ่งบนพื้นราบด้วย โดยนะครับแรง F ที่กระทำนะครับเนาะออกแรงทำไมครับ ถ้าอย่างนี้ออกแรงผลักของรถสีเขียวนะครับ ส่วนแรง F2 ออกแรงทำไมครับ ดึงรถสีเขียวนะครับ เราก็จะเขียนแทนด้วยลูกศรทั้ง 2 อันนะครับเนาะในทิศทางแปลว่า F1 กับ F2 มีทางมาทำไมกันครับ ทางเดียวกันนะครับมาดูนะครับภาพที่4นะครับ มีแรง2แรงเหมือนกันครับ คือ F1 กับ F2 ที่กระทำต่อรถที่หยุดนิ่งบนพื้นราบเหมือนกันนะครับ โดยนะครับ F1 เนี่ยทำไมครับ ออกแรงผลักนะครับ F2 ออกแรงทำไมครับผลักด้านหน้าเหมือนกันนะครับ F1 ออกแรงผลักด้านหลัง ส่วน F โทษทีนะครับ F1 ออกแรงผลักทางด้านหลัง ส่วน F2 ออกแรงผลักทางด้านหน้า นักเรียนเห็นไหมว่าทิศทางมันต่างกัน อันเนี้ยนะครับภาพที่4ทิศทางทำไมครับ มีทิศทางตรงข้ามกันนะครับเนาะตรงข้ามกันไม่ได้ไปทางเดียวเหมือนภาพแรกแล้วนะ เพราะนั้นการเคลื่อนที่ของวัตถุหรือการเปลี่ยนสภาพของวัตถุนะครับนะที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วต้น u เมื่อมีทำไมครับแรง u ก็คือแทนด้วยความเร็วนะครับ ความเร็วต้นความเร็วที่มัน เริ่มเคลื่อนที่นั่นเองนะครับ มาทำไมครับ แล้วก็เมื่อมีแรงกระทำนะครับ จนวัตถุทำไมครับ มีสภาพการเคลื่อนที่นะจะศึกษาเป็นกรณีกรณีไปนะครับ มาดูกรณีแรกครับ กรณีแรกเขาบอกว่าวัตถุเดิมทำไมครับ มีความเร็วต้นเป็นศูนย์แปลว่าไม่มีความเร็วนะครับ เราเริ่มนั่งอยู่นิ่งๆเลยนะครับ แต่เมื่อมีแรงมากระทำมันนะครับ เมื่อมีแรงมาทางนี้มากระทำมันทางด้าน ไปทางด้านขวามือนะครับเนาะมาทำด้านขวามือนะครับ วัตถุจะเคลื่อนที่ด้วยทำไมครับ ความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมคือเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เดิมจากมันเริ่มทำไมครับ เป็นศูนย์พอใส่แรงปุ๊บวัตถุมาเริ่มเคลื่อนที่ แปลว่ามันเคลื่อนที่แปลว่ามันก็ต้องมีความเร็ว แต่ถ้าเราออกแรงมากขึ้นอีก มันก็จะเคลื่อนที่ได้ทำไมครับ ได้เร็วขึ้นด้วย ได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ แปลว่ามันก็จะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น เพราะนั้นได้เร็วขึ้นหรือช้าลงขึ้นอยู่กับที่ทำไมครับแรงที่เราใส่ให้กับวัตถุนั่นเองนะครับ กรณีที่2นะครับ เดิมวัตถุนะครับ มีความเร็วต้นอยู่แล้ว แปลว่าวัตถุเนี้ยนะครับก้อนนี้นะครับก้อนนี้นะครับ ที่ครูขีดเส้นใต้ไว้เนี่ย อยู่นิ่งไหมครับ ไม่ได้อยู่นิ่งนะครับ แต่มันมีความเร็วต้นอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้อยู่นิ่งแล้ว เพราะความเร็วต้นมันไม่เท่ากับศูนย์แล้วนะครับ และมีแรงลัพธ์มากระทำทางด้านอะไรครับ ทางด้านจากอะไรครับ จากขวาไปซ้ายมือผลักทางด้านซ้ายมือนะครับ วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่มีความเร็วต้นคือเคลื่อนที่ทางด้านขวามืออยู่แล้วนะครับ และมีแรงกระทำทางด้านอะไรครับ ขวามือมาซ้ายมือนะครับ สวนกันนั่นเองนะครับนักเรียนจะเห็นว่าทิศทางของความเร็วของวัตถุกับทิศทางของแรงมันทำไมครับ ตรงกันข้ามกันนั่นเองนะครับ อันเนี้ยนะครับจะเป็นเหตุทำให้วัตถุทำไมครับ เคลื่อนที่ช้าลงนะครับ เหมือนเพื่อนวิ่งมาด้านหน้าด้านหน้านะครับ วิ่ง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 แล้วก็มาผลักด้านหน้าเพื่อนนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนทำไมครับ เพื่อนก็จะหยุดนะครับเพื่อนก็จะวิ่งช้าลงนะครับ เพราะว่าทำไมเราผลักไม่ให้เพื่อนเคลื่อนที่ไปด้านหน้าเองนะครับ ก็เหมือนกับกล่องอันเนี้ยนะครับ อันนี้3ครับ เดิมวัตถุ มีความเร่งโทษทีมีความเร็วต้นเป็น0กลับมาที่วัตถุทำไมครับหยุดนิ่งนะครับไม่ได้เคลื่อนที่แล้วในกรณีนี้แต่มีแรงมากระทำนะครับแต่มีแรงมากระทำแรงรับเป็น0นะครับวัตถุยังคงนิ่งเหมือนเดิมแปลว่าอะไรครับแรงที่มากระทำทางด้าน ซ้ายมือและด้านขวามือเนี่ยมีขนาดทำไมครับเท่ากันนะครับวัตถุเดิมมันอยู่นิ่งอยู่แล้วมันก็อยู่นิ่งเหมือนเดิมเพราะว่าแรงลัพธ์มัน เป็นศูนย์นั่นเองนะครับเช่นเราทำไมครับที่เราชักเขย่อกันนะครับนักเรียนสังเกตว่าถ้าเราชักเขย่อด้วยแรงทำไมครับทั้งสองฝั่งเท่ากันไอโบที่ทำไมครับผูกตรงกลางเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ไหมครับมันไม่เคลื่อนที่เพราะว่าแบบแรงสองแรงนะมันทำไมครับมันเท่ากันนั่นเองนะครับเนาะมันก็เลยหักล้างกันไปทำให้วัตถุนั้นทำไมครับอยู่นิ่งกับที่เหมือนเดิมนะครับ กรณีที่4ครับ <coughs> วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่งทำไมครับคงตัวนะครับความเร่งคงตัวนะครับเคลื่อนที่อยู่แล้วนะครับแปลวัตถุไม่ได้ อยู่นิ่งกับที่นะครับเนาะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงตัวเคลื่อนที่ไปทางด้านขวามือของนักเรียนนะครับเนาะตามสไลด์นะครับต่อมามีแรง F มากระทำนะครับเนาะแรง F มากระทำซึ่งแรง F ที่มากระทำเนี่ยมากระทำทางด้านซ้ายและขวามือเลยนะครับเนาะแต่มีขนาดทำไมกันด้วยครับเท่ากันด้วยทำให้แรงสองแรงนี่มันทำไมครับมันก็เหมือนไม่มีแรงครับเพราะว่าทำไมครับมันหักล้างกันหมดนะครับก็เหมือนไม่มีแรงมากระทำเหมือนในกรณีนี้เมื่อกี้แต่ในกรณีเมื่อกี้ทำไมครับ วัตถุนั้นอยู่นิ่งมันก็อยู่นิ่งเหมือนเดิมอันนี้ถ้าแรงมันสองแรงมันมีทางตรงข้ามนะครับมันเท่ากันมันหักล้างกันได้แปลว่าไม่มีแรงกระทำต่อมันนะครับวัตถุก็ทำไมครับเดิมมันเคลื่อนที่อยู่แล้วมันก็จะเคลื่อนที่เหมือนเดิมนะครับมันก็จะเคลื่อนที่เหมือนเดิมไปทางด้านขวามือเหมือนเดิมนะครับเนาะคำว่าขณะที่มวล m เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่แล้วแรงกระทำสองแรงกระทำก็จะไม่เปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่มันก็จะเคลื่อนที่ไปทางด้านขวามือของนักเรียนเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ สรุปนะครับความเร็วต้นนะครับเราใช้ u ในที่นี้ใช้ u นะครับความเร็วปลายใช้ v หรือนักเรียนใช้ที่บอก v1 หรือ v2 ก็ได้แล้วแต่หนังสือบางเล่มนะครับความเร็วก็เป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับส่วนอัตราเร็วจะเป็นปริมาณอะไรครับสเกลาร์นะครับอัตราเร็วและความเร็วก็จะมีหน่วยเหมือนกันคือเมตรต่อวินาทีนั่นเองนะครับ มาสรุปผลของแรงที่ทำให้วัตถุทั้ง4ลักษณะที่เราเรียนไปเมื่อกี้นี้นะครับ1เริ่มต้นที่ว่าครับวัตถุหยุดนิ่งถ้ามีแรงกระทำนั้นวัตถุจะทำไมครับเคลื่อนที่ได้2ความเร็วของวัตถุที่ทำไมครับกำลังเคลื่อนที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับนะถ้าเราทำไมเพื่อนวิ่งวิ่งวิ่งอยู่เราผลักหลังเพื่อนแปลว่าเพื่อนก็ทำไมครับเดิมที่เพื่อนมีความเร็วอยู่ระดับหนึ่งเพื่อนอาจจะมีความเร็วมากขึ้นใช่ไหมครับถ้าเพื่อนวิ่งวิ่งวิ่งอยู่แล้วเรามาผลักด้านหน้ามันทำไมครับเพื่อนก็อาจจะมีความเร็วทำไมครับน้อยลงนะครับ ทิศทางของการเคลื่อนที่ของวัตถุอาจเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับเหมือนกันครับถ้าเพื่อนวิ่งวิ่งอยู่เราผลัก เพื่อนวิ่งไปด้านเส้นตรงอยู่เราผลักที่ไหล่เพื่อนเพื่อนจะวิ่งเป็นเส้นตรงอยู่ไหมครับก็ไม่วิ่งเป็นเส้นตรงนะเพื่อนก็ทำไมครับจะเฉออกไปด้านข้างนะครับ4วัตถุอาจเปลี่ยนทำไมครับขนาดและรูปร่างได้เช่นอะไรครับเรากำฟองน้ำใช่ไหมครับกองน้ำเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับถ้าเรากำมันก็เปลี่ยนรูปร่างใช่ไหมครับเปลี่ยนขนาด ทำไมครับดินน้ำมันนะครับเนาะดินน้ำมันนะครับแล้วก็เปลี่ยนดินน้ำมันเปลี่ยนรูปร่างนะครับเปลี่ยนขนาดกำไข่ไข่แตกอะไรเงี้ยนะครับเปลี่ยนขนาดนะครับเนาะจากเดิมไปนะครับ นั่นคือผลของแรงที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับต่อมานะครับมาดูครับว่าแรงลัพธ์คืออะไรนะครับแรงลัพธ์บอกว่าเป็นแรงเพียงแรงเดียวที่ได้จากการรวมแรงทั้งหมดนะครับที่กระทำต่ออะไรครับวัตถุในรูปแบบของเวกเตอร์นะครับ สภาพต่างๆของวัตถุนะครับเป็นผลของแรงลัพธ์เช่นนะครับรูปร่างนะครับเปลี่ยนไปหรืออะไรครับหรืออยู่นิ่งนั่นเองนะครับดูอย่างรูปครับนักเรียนเห็นไหมว่า นักฟุตบอลเข้าอะไรครับเข้าเตะบอล2คนเลยนะครับอีกคนเตะไปทางด้านทำไมครับ <coughs> ด้านนี้ใช่ไหมอีกคนเตะมาด้านนี้สุดท้ายแล้วลูกฟุตบอลไป ฝั่งใครฝั่งหนึ่งไหมครับไม่ไปนะครับลูกบอลมาเคลื่อนที่มาด้านนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละนะครับคือแรงลัพธ์นะครับกรณีแรงหลายแรงที่กระทำต่อวัตถุนักเรียนจะพบว่านะครับวัตถุจะเคลื่อนที่ตามทิศทางของอะไรครับแรงลัพธ์นั่นเองนะครับก็จากรูปที่นักเรียนเห็นไปด้านบนคือรูปที่3เนี่ยนะครับรูปนักฟุตบอลเตะนะครับจะเห็นได้ว่าลูกฟุตบอลถูกแรงกระทำ2แรงคือเท้าของนักฟุตบอล2อันคือเสื้อสีน้ำเงินกับเสื้อ สีขาวที่ใช้ในการเตะนะครับเนาะ ในเตะดังรูปนะครับ ท้ายสุดลูกบอลก็ทำไมครับไม่ได้เคลื่อนที่ไปตามแรงของคนที่1หรือแรงของคนที่2นั่นเองครับแต่จะเคลื่อนที่ไปในทิศของ แรงทั้ง2แรงก็คือทิศทางของแรงลัพธ์นั่นเองที่ครูอธิบายไปข้างต้นนั่นเองนะครับ นะครับสัญลักษณ์ของปริมาณเวกเตอร์แรงเรารู้ไปแล้วนะครับเราใช้ของลูกศรในการแทนนะครับแล้วก็หัวของลูกศรคือแทนทิศทางของแรงและขนาดของแรงเราจะแทนด้วยช่องนะครับเป็นหน่วยๆนั่นเองนะครับ มีเวกเตอร์2เวกเตอร์นะครับซึ่งนิเสธกันก็หมายความว่าถ้า A เป็น20นะครับเมตรต่อวินาทีกำลัง2 B เป็น20เมตรต่อวินาทีกำลัง2ซึ่งนะครับเขาบอกว่าทำไมครับเวกเตอร์ A นะครับจะเท่ากับลบเวกเตอร์ B หมายความว่ามันคือทิศทางมันตรงกันข้ามนะครับส่วนเวกเตอร์ A จะไม่เท่ากับเวกเตอร์ B เพราะว่าทำไมครับมันไปคนละทางกันนะครับส่วนอะไรครับ ลบ เวกเตอร์ A ลบเวกเตอร์ A เนี่ยเท่ากับอะไรครับเวกเตอร์ B เนี่ยก็จะเท่ากันนั่นเองนะครับนี่คือความหมายของมันนะครับ ขนาดของแรงถ้าอันนี้เราก็ทำไมครับอ่านได้เลยว่าไปทำไมครับ4ช่องก็4หน่วยนะครับก็คือ4นิวตันนะครับเราเรียนสูงมาไปที่ทางด้านขวามืออันนี้ก็ครับ3นิวตันทางด้านซ้ายมืออันนี้ก็ นั่นหน่อยครับ เขาบอกทำไมครับมีขนาด5นิวตันก็มี5ช่องนะครับทำมุมกับแนวระดับทำไมครับ60เพราะนั้นในการวาดนักเรียนต้องวาดทำไมครับ60แล้วก็อ้างอิงจากแนวระดับขึ้นมา60องศานั่นเองครับแล้วก็มี5หน่วยก็คือ5นิวตันนั่นเองนะครับ การหาแรงลัพธ์นะครับด้วยวิธีการทำไมครับวาดรูปนะครับแบบหางต่อหัวนั่นเองนะครับทำยังไงนะครับดูตัวอย่างครับโจทย์ให้แรงมา3แรงแรง F1 คือ4 F2 คือ3 F3 คือ5แต่5เนี่ยต้องยกจากพื้นระดับเท่าไหร่ครับ60องศาด้วยนะครับนักเรียนเวลาวาดรูปก็จับมันบวกกันเลยนะครับเริ่มวาดที่เวกเตอร์แรกเลยนะครับเวกเตอร์ที่1นักเรียนก็วาดตามเวกเตอร์ที่1ที่โจทย์ให้มาเลยครับคือทำไมครับวาดไปแนวนี้เลยนะครับแล้วขีดช่องเท่าไหร่ครับ4ช่องในขั้นตอนที่1เมื่อกี้เขาบอกว่านะครับหางต่อหัวนักเรียนก็นำหางมาต่อหัวอันที่1ก็คือเวกเตอร์ที่1นั่นเองก็วาดออกไปอีกสีแดงอีกเท่าไหร่ครับ3นิวตันนั่นเองครับก็ขีดเป็น2ช่อง ต่อมาหางต่อหัวเหมือนกันก็เอาเวกเตอร์อันที่3มาต่อหัวของเวกเตอร์อันที่2นั่นเองแต่เวกเตอร์อันที่3นักเรียนต้องยกจากพื้นระดับกี่องศาครับ60องศาขึ้นไปนะครับ60องศาแล้วก็ขีดไปนะครับ5ช่องส่วนมากนักเรียนก็จะแบ่งช่องเท่าๆกันนะครับคือถ้าเอา 0.5 ก็ 0.5 แล้วก็เอา1เซนก็คือ1เซนก็ประมาณนี้นะครับถ้าช่อง1เซนก็5เซนอันนี้5เซนเสร็จแล้วนะครับในการวาดรูปทำไงต่อล่ะครับเวกเตอร์ลัพธ์อยู่ไหน นักเรียนทำไมครับลากจากอะไรครับหางของ เวกเตอร์ที่1ไปหัวของเวกเตอร์สุดท้ายคือเวกเตอร์อะไรครับแรงอันที่3นั่นเองนะครับนักเรียนก็จะได้นะครับแรงลัพธ์มาเท่ากับเส้นสีแดงที่ครูขีดอันนี้นะครับนี่คือวิธีการวาดรูป เพราะฉะนั้นลองมาดูกรณีของการหาแรงลัพธ์นะครับหรือแรงย่อยในทิศทางต่างๆโดยการนะครับแยกเป็น1แรงที่มีทางเดียวกันถ้าแรงมีทิศทางเดียวกันนักเรียนก็เอาทำไมครับต่อกันใช่ไหมครับนักเรียนก็จะได้แรงลัพธ์เป็นแบบเส้นสีด้านล่างนะครับเนาะเส้นสีฟ้านะครับแต่ถ้าแรงมีทิศทางตรงข้ามกันนะครับนักเรียนก็ทำไมครับหักลบแล้วก็นักเรียนก็จะรู้ว่าฝั่งไหนมันเหลือเยอะกว่าก็จะไปฝั่งนั้นก็คือไปทางด้าน F2 นั่นเองนะครับ แรงที่ทำมุมต่อกันนะครับแล้วก็เหมือนกันครับนักเรียนก็ทำไมครับวาดรูปนะครับแล้วนักเรียนก็วาดรูปแบบหางต่อหัวนักเรียนก็วาดเวกเตอร์ลัพธ์ขึ้นมานะครับ การหาแรงลัพธ์นะครับด้วยวิธีการวาดรูปแบบสี่เหลี่ยมด้านขนานบ้างครับทำยังไงตัวอย่างครับมีแรง2แรงคือแรง F1 4 นิวตัน F2 คือ5 นิวตันแต่ต้องยกขึ้นมาจากแนวระดับ60 องศานั่นเองครับวิธีการวาดรูปนะครับก็โดยการทำไมเอาเรียนเอาทำไมครับทั้ง2ด้านมาประกอบกันเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับมันก็นำ หางของเวกเตอร์ทั้ง2มาทำไมครับมาเป็นทำไมทำเป็น ทั้งสองนะครับทำมุมตามที่กำหนดนั่นเองนะครับหมายความว่าอะไรครับนักเรียนก็วาด เวกเตอร์แรกก่อนคือ F1 ก่อนนะครับ F1 เนี่ยวาด F1 ก่อนนะครับเท่ากับอะไรครับเท่ากับ4นิวตันนะครับแล้วนักเรียนก็เอาหางของ F2 มาทำไมครับมาต่อกับหางของ F1 แต่ต้องยก F1 F2 ต้องทำไมครับทำมุมกัน 60 องศาด้วยนะครับ ก็วาด F2 ขึ้นไปนะครับ 5 นิวตันนั่นเองนะครับจากนั้นทำไงครับนักเรียนก็ลากเส้นปะ ซึ่งด้านนี้ต้องมีขนาดเท่ากับด้านนี้นะครับและด้านนี้ต้องมีขนาดเท่ากับด้านนี้นั่นเองนะครับนี่คือสี่ด้านขนานวาดเสร็จแล้วให้นักเรียนลากใช่ไหมครับ จากมุมของ นะครับเวกเตอร์1นะ F1 กับ F2 เนี่ยวาดขึ้นไปเลยครับ ตรงเนี้ยเส้นสีแดงเนี่ยก็จะเป็นแรงลัพธ์นั่นเองนะครับนี่คือวิธีการวาดแบบ สี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเองนะครับต่อมาเป็นวิธีการคำนวณบ้างครับวิธีการคำนวณนะครับในการคำนวณนะครับ เมื่อแรงต้องทำไมครับแรงอยู่ในแนวเดียวกันก็มีวิธีการคำนวณนะครับโดยเขาก็จะกำหนดให้ถ้ามันมีทิศทางไปทางด้านขวามือเนี่ยคือแรงมีทิศทางไปด้านขวามือเนี่ยเขาจะให้เป็นบวกแต่ถ้าทางด้านซ้ายมือจะให้เป็นลบนั่นเองนักเรียนก็เอามาคำนวณนะครับได้นะครับหาแรงลัพธ์ได้ตามปกติตามหลักของคณิตศาสตร์ได้เลยนะครับตัวอย่างเช่นภาพกอครับทิศทางไปทางเดียวกันเลยนะครับไปทางด้านดึงไปทางด้านทำไมครับ ดึงทางด้านไหนขวามือนะครับผู้หญิงก็ดึง4ผู้ชายก็ดึง3จับมันทำไมกันนะครับบวกกันได้เลยเป็นได้เป็น7นิวตันที่กระทำต่อต้นไม้ทิศทางไปทางไหนด้วยครับขวามือนั่นเองนะครับต่อมาที่2ครับแหต่างคน ชายดึงไปซ้ายหญิงดึงไปขวาแรงตรงข้ามกันเขาบอกว่าทำไมครับถ้าขวาให้เป็นบวกขวาคือผู้หญิงใช่ไหมครับบวก4แล้วก็ลบด้วยอะไรครับลบด้วย อะไรครับลบด้วย3เพราะผู้ชายไปทางด้านซ้ายมือเป็นลบนั่นเองลบออกมาแล้วเหลือ1ใครชนะครับเป็นผู้หญิงนะครับเนาะเป็นเหลือแรงลัพธ์คือขนาดนิวตัน1นิวตันนั่นเองนะไปทางไหนขวามือแปลว่าผู้หญิงต้องชนะนั่นเองนะครับ ขอควายนะครับ แรงลัพธ์นะครับทางขวามือผู้หญิงเป็น3ลบผู้ชายไปด้านซ้ายมือต้องเป็นลบนะครับซ้ายมือลบ4เหลือลบ1นะครับไม่ได้มีค่าลบ1นะครับแต่บ่งบอกว่าแรงลัพธ์นี้มีขนาด1นิวตันแต่ไปทางด้านทำไมครับซ้ายมือนั่นเองนะครับต่อมาข้ององูนะครับชายออกทางด้านซ้าย3หญิงออกทางด้านขวา3ก็เป็น3ลบกับ3เท่ากับ0แรงลัพธ์เป็นอะไรครับ0วัตถุเคลื่อนที่ไหมครับอันนี้ก็ไม่เคลื่อนที่อย่างเช่นที่มาโบก็อยู่ที่เดิมนั่นเองนะครับ นี่ขนาดของแรงลัพธ์นั่นเองนะครับในชั่วโมงนี้ยังมีแรงอีกหนึ่งแรงที่เราจะต้องเรียนนะครับคือเรื่องของแรงกิริยาและแรงปฏิกิริยานั่นเองนะครับจากเหตุการณ์ภาพทางด้านขวามือนะครับเขาบอกว่าถ้าเรายืนอยู่บนสเก็ตบอร์ดนะครับแล้วออกแรงผลักห้องนะครับผลักกำแพงเนี่ยนะครับออกแรงผลักกำแพงมันนะครับดังภาพนะครับเราจะ เปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่หรือไม่นะครับเรายืนบนสเก็ตบอร์ดที่เป็นล้อนะครับ อย่างไรนะครับเพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นนะครับนักเรียนคิดว่าเราเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ไหม และทำไมเราถึงเคลื่อนที่ทั้งๆที่เราออกแรงทำไมครับผลักกำแพงไปข้างหน้านะครับเราทำไมครับเราทำไมถึงเราเคลื่อนที่นะครับแล้วเพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นนักเรียนลองตอบดูนะครับ มาดูในเนื้อหาครับการที่เป็นเช่นนั้นนะครับเนาะถ้านักเรียนสังเกตจริงๆนักเรียนนึกภาพออกแล้วถ้าเราออกแรงผลักกำแพงที่ยืนบนสเก็ตบอร์ดนะครับนักเรียนก็จะทำไมครับเคลื่อนที่มาด้านหลังแต่เราตอบได้ไหมครับว่าทำไมเราถึงเคลื่อนที่มาด้านหลังได้ทั้งๆที่เราออกแรงไปด้านหน้า แปลว่าการที่เราเคลื่อนที่มาด้านหลังมันต้องมีอะไรที่มันทำไมครับมากระทำต่อเราสิหรือผลักเราให้เราทำไมเคลื่อนที่มาด้านหลังได้ เรามาดูเนื้อหากันนะครับ มาดูจากคำว่าของแรงกิริยาก่อนนะครับแรงกิริยาเป็นแรงที่ทำไมครับกระทำต่อวัตถุเพราะฉะนั้นนะครับ เดิมที่เราเข้าไปเราออกแรงทำไมครับกระทำกับวัตถุนะครับอย่างเช่นลูกศรเลยครับสีน้ำเงินเป็นแรงที่ทำไมครับ แรงที่มือกระทำต่อกำแพงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแรงที่มือกระทำต่อกำแพงเราจะเรียกว่าแรงกิริยา และเราออกมาได้ไงนะครับอย่างที่ครูบอกมันต้องมีแรงอะไรกระทำต่อเรา ไอแรงนั้นมันแรงชื่อว่าอะไรครับชื่อว่าแรงปฏิกิริยาก็คือเป็นแรงที่ทำไมครับวัตถุมันโต้ตอบเรานะครับด้วยแรงที่มากระทำนั่นเองแปลว่าทำไมครับเรากระทำมันเท่าไหร่วัตถุมันก็ทำไมครับกระทำเราเช่นนั้นเหมือนกันแต่ทำไมครับมันจะมีทิศทางตรงกันข้ามเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นแรงที่กำแพงกระทำต่อเราหรือโต้ตอบต่อมือเราคือแรงทิศทางของแรงคือเส้นสีแดงนั่นเองนะครับส่วนแรงที่นะฮะมือเราทำต่อกำแพงคือเส้นสีน้ำเงินนั่นเองเห็นครับว่ามันมีทิศทางตรงข้ามเพราะนั้นแรงมันออกแรงทำไมครับกำแพงออกแรงผลักเราในทิศทางทำไมครับที่มีแรงทิศทางออกมาด้านนอกเราจึงมีทิศทางทำไมครับเคลื่อนที่ออกมาด้านนอกนั่นเองนะครับซึ่งกฎข้อนี้เป็นกฎข้อที่3ของนิวตันเรียกว่ากฎของแรงกิริยาและแรงปฏิกิริยานั่นเองนะครับ ตัวอย่างของแรงกิริยาและแรงปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะครับก็เช่นพวกอะไรครับที่ยืนสเก็ตบอร์ดที่เราถีบนะครับก่อนที่เราเล่นจะเคลื่อนที่ไปได้เราก็ต้องทำไมเอาเท้าถีบพื้นแล้วก็ขึ้นไปมันก็จะเคลื่อนที่ตามไปได้เพราะนั้นการที่เคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้นะครับเท้าข้างหนึ่งของอะไรจะอยู่บนสเก็ตบอร์ดและอีกข้างหนึ่งก็ทำไมครับก็จะดันพื้นไปด้านหลังนะครับการเคลื่อนที่นะครับเนาะไปทางด้านหน้าได้นะครับก็เกิดจากอะไรครับเท้าดันพื้นนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีแรงจากอะไรครับเท้าของคนกระทำต่อพื้นไปด้วยในด้านหลังนั่นเองทำให้มีแรงทำไมครับแรงปฏิกิริยาจากพื้นกระทำโต้ตอบต่อเท้าของเขาโดยทำไมครับมีทิศทางไปด้านหน้า และแรงที่ทำไมครับสเก็ตบอร์ดเคลื่อนที่ไปด้านหน้าได้ก็โดยทำไมครับโดยมีแรงที่พื้นกระทำต่อเท้าเขานะครับซึ่งแรงสองแรงนี้ต้องทำไมครับมีทิศทางไม่โทษทีมีขนาดเท่ากันแต่มีทิศทางทำไมครับตรงกันข้ามนั่นเองนะครับนี่คือตัวอย่างกรณีแรกนะครับ อันที่สองครับเรื่องของอะไรครับ เป็นเรื่องของแรงกิริยาและแรงปฏิกิริยาระหว่างโลกกับดวงจันทร์นะครับ เพราะนั้นนะครับ โลกนะครับก็ออกแรงดึงดูดนะครับออกแรงดึงดูดกระทำต่อทำไมครับดวงจันทร์และในขณะเดียวกันดวงจันทร์ก็ทำไมครับออกแรงดึงดูดกับโลกนะครับที่กระทำต่อโลกเหมือนกันนะครับซึ่งแรงทั้งสองแรงก็จะเรียกว่าแรงกิริยาและปฏิกิริยาเหมือนกันโดยเหมือนกันครับกฎข้อนี้ ต้องเท่ากันขนาดแรงต้องเท่ากันแล้วก็เป็นทิศทางทำไมครับ ตรงกันข้ามนั่นเองนะครับ อันที่3ครับแรงกิริยานะครับและปฏิกิริยาระหว่างหนังสือกับโต๊ะนั่นเองนะครับก็หนังสืออยู่บนนี้นะครับ โลกนะครับ กำหนดให้นะครับโลกเป็นวัตถุที่1นะครับหนังสือเป็นวัตถุที่2โต๊ะเป็นวัตถุที่3เลยนะครับเนาะในไอ้นี่ในโจทย์เขาบอกว่าอะไรครับแรงกิริยาและแรงปฏิกิริยาระหว่างหนังสือ อะไรครับ ระหว่างหนังสือกับโต๊ะนะครับก็เทียบกับโต๊ะแต่โต๊ะก็อยู่ภายใต้อะไรครับแรงโน้มถ่วงของโลกด้วยเช่นกันเขาก็เลยมีวัตถุ3ชนิดที่อยู่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์นี้คือ1คืออะไรครับโลก2คือหนังสือ3คือโต๊ะนั่นเองนะครับในขณะนี้ทำไมครับ โต๊ะลอยอยู่ใช่ไหมครับเขาบอกว่าเมื่อปล่อยหนังสือให้หลุดจากมือเนี่ยหนังสือก็จะมีทำไมครับลงสู่พื้นโต๊ะนะครับเนื่องจากแรงนะครับแรงโน้มถ่วงนั่นเองนะครับในขณะเดียวกันหนังสือก็มีทำไมครับก็มีแรงที่หนังสือดึงดูดโลกด้วยนะครับโดยทั้งสองแรงเป็นแรงกิริยาและแรงปฏิกิริยาที่มีขนาดเท่ากันและมีที่ทำไมครับทิศทางตรงข้ามแต่ต้องทำไมครับทำกันคนละวัตถุคนละก้อนนะครับนี่ในขณะที่ยังไม่ทำไมครับยังไม่ถึงพื้นเพราะฉะนั้นใน มันพิจารณาได้2กรณีครับในขณะที่ไม่ถึงพื้นเนี่ยนะครับหนังสือก็มีแรงดึงดูดของโลกที่กระทำต่อมันโลกก็มีแรงทำไมครับดึงดูดของหนังสือด้วยที่กระทำต่อมันเพราะนั้นแรงคู่นี้ก็เป็นแรงกิริยาและแรงปฏิกิริยาเหมือนกัน ถ้ามาพิจารณาที่มันตกกระทบพื้นแล้วนะครับเนาะที่ตกกระทบพื้นแล้วก็จะมีแรงที่หนังสือกระทำต่อโต๊ะเหมือนกันในขณะเดียวกันก็จะมีแรงปฏิกิริยาที่ทำไมครับพื้นโต๊ะกระทำต่อหนังสือด้วยอย่างเช่นเวลาเรามาตบที่พื้นโต๊ะเนี่ยนะครับเรารู้สึกเจ็บไหมครับรู้สึกเจ็บเหมือนกันนะครับแปลว่าโต๊ะมันก็ออกแรงกระทำต่อมือเราเช่นกันเพราะฉะนั้นแรงสองแรงเนี่ยก็เป็นแรงเรียกว่าแรงกิริยาและแรงปฏิกิริยาเหมือนกันเหมือนเดิมครับต้องมีขนาดเท่ากันทิศทางตรงข้ามและกระทำต่อวัตถุคนละก้อนกันนะครับ สรุปนะครับเนาะกฎของแรงกิริยาและแรงปฏิกิริยานะครับเนาะก็คือทุกแรงกิริยาย่อมมีแรงปฏิกิริยาที่มีทำไมครับขนาดเท่ากันและทิศทางตรงข้ามกันเสมอนะครับนะลักษณะสำคัญของแรงกิริยาและแรงปฏิกิริยา1ต้องทำไมเกิดขึ้นพร้อมกันเสมอนะครับ2มีขนาดเท่ากัน3มีทิศทางตรงข้าม4กระทำคนละ โทษทีนะกระทำต่อวัตถุคนละชิ้นกันนะครับสิ่งที่ครูกังวลว่านักเรียนจะจำสับสนคือตรงนี้ครับคือข้อนี้แหละครับกระทำต่อวัตถุคนละชิ้นกันนักเรียนชอบจำไว้ว่าอะไรครับมันกระทำต่อวัตถุชนิดเดียวกันชิ้นเดียวกันไม่ใช่นะครับคนกระทำต่างกันนะครับอย่างเช่นที่เราออกกำแพงครับออกแรงผลักกำแพงที่ยืนบนสเก็ตบอร์ดออกแรงผลักกำแพงเพราะนั้นคนที่ถูกถ้าเราออกแรงถ้ามือกระทำต่อกำแพงแปลว่าใครเป็นคนโดนกระทำครับกำแพงเป็นคนกระทำเราเป็นผู้อะไรครับ ผู้กระทำกำแพงเป็นผู้ถูกกระทำแปลว่า ทำไมครับ แต่ถ้าทำไมครับ ถ้าเราเคลื่อนที่มาด้านหลัง แปลว่าเราได้แรงจากอะไรครับ แรงจากกำแพงใช่ไหมครับ ที่กระทำต่อเรา เพราะฉะนั้นแรงที่กำแพงกระทำต่อเรา แปลว่าเราเป็นผู้ถูกกระทำและกำแพงเป็นผู้กระทำเห็นไหมครับว่ามันกระทำคนละวัตถุกันนะครับเนาะเพราะฉะนั้นจำข้อนี้ให้แม่นนะครับ กระทำต่อวัตถุคนละชิ้นกันนั่นเองนะครับเนาะกระทำต่อวัตถุคนละชิ้นกันนะครับนี่คือลักษณะสำคัญของแรงกิริยาและแรงปฏิกิริยานะครับ ในเนื้อหาชั่วโมงนี้ก็จะมีเรื่องของแรงและการเคลื่อนที่นะครับเนาะแรงส่งผลให้วัตถุมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะการวาดรูปเพื่อหาแรงลัพธ์การคำนวณเพื่อหาแรงลัพธ์แล้วก็แรงกิริยาและแรงปฏิกิริยาเป็นอย่างไรนะครับ โทษทีนะครับ อันนี้ครูก๊อปมาผิดนะครับเนาะต้องเป็นหลักการทำงานของมอเตอร์ อันนี้เป็นเนื้อหาของบทถัดไปนะครับเนาะเป็นเนื้อหาของบทถัดไปนะครับ ตรวจสอบความเข้าใจนะครับ แรงในชีวิตประจำวันมีลักษณะอย่างไร ก็ให้เรียนทำไมครับ ลอกโจทย์นะครับเนาะลอกโจทย์แล้วก็ทำไมครับ ตอบคำถามลงในสมุด ถ้าไม่มีสมุดนักเรียนก็ทำลงในกระดาษใบงานก็ได้นะครับ นะครับ นักเรียนก็ลอกโจทย์นะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นักเรียนก็ให้ห้อง5/1ทำห้องเดียวนะครับ เพราะว่าเราเรียนช้ากว่าห้องอื่นนะครับ ก็มีทั้งหมด 6 ข้อนะครับ <coughs> โทษทีครับ นักเรียนก็ทำไมครับ หยุดคลิปวิดีโอไว้ก่อนนะครับ ลองทำเพื่อความตรวจสอบว่านักเรียนเรียนมาในชั่วโมงนี้มีความเข้าใจในเนื้อหามากน้อยเพียงใดแล้วก็นักเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนค่อยทำไมครับ มาดูคลิปวิดีโอครูต่อนะครับ มาดูเฉลยกันครับเขาบอกว่าแรงในชีวิตประจำวันเรามีลักษณะอย่างไรนะครับ แรงมีใช่ไหมครับแรงมีทั้งขนาดและทิศทางก็คือเป็นปริมาณอะไรครับเวกเตอร์นั่นเองนะครับ โดยแรงสามารถทำไมครับทำให้วัตถุเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ได้นะครับ 2แรงที่กระทำต่อวัตถุมวลโทษทีนะครับแรงที่กระทำวัตถุมวลของวัตถุ และความเร่งของวัตถุมีความสัมพันธ์กันอย่างไรมีไหมครับมีความเร่งของวัตถุจะแปรผันตรงกับทำไมครับ กับแรงที่กระทำนั่นเองนะครับ จะแปรผันตรงนะครับ ซึ่ง F มันเท่ากับอะไรครับเท่ากับ ma นะครับเนาะเพราะนั้นความเร่งจะแปรผันตรงกับแรงที่กระทำต่อวัตถุ แต่จะแปรผกผันกับอะไรครับ กับมวลนั่นเองนะครับเนาะแต่ความเร่งจะแปรผกผันกับมวล เพราะฉะนั้น ถ้าเราย้ายสมการความเร่งก็จะแปรนะครับย้ายสมการก็จะกลายเป็น F เท่ากับ m เห็นไหมครับเนาะถ้าอันนี้ถ้ามวลยิ่งมากก็ทำให้ความเร่งยิ่งทำไมครับน้อย อันนี้ถ้าทำไมครับมวล ความเร่งแปรผันตรงกับแรงถ้าความเร่งมีค่ามากก็ทำให้แรงมีค่าทำไมด้วยมีค่ามากไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันคูณกันอันนี้มันทำไมครับหารกันนะครับโอเคนะครับ อันที่3เมื่อออกแรงกระทำต่อวัตถุ1วัตถุนั้นจะออกแรงกระทำกลับเสมอไปหรือไม่เสมอนะครับเข้ากฎข้อที่3ของนิวตันแรงกิริยาและแรงปฏิกิริยานี่เองนะครับ4ถ้าแรงที่กระทำกับวัตถุกับความเร็วของวัตถุมีทิศทางตรงข้ามกัน ความเร็วของวัตถุจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร ความเร็วของวัตถุจะไหมครับ มีค่าลดลงนะครับ ในกรณีที่ว่าแบบวัตถุเคลื่อนที่อยู่แล้วนะครับอย่างนี้ที่เขาบอกว่าแล้วทำไมครับ เราออกแรงต้านวัตถุไป เพราะนั้นวัตถุก็จะเคลื่อนที่ทำไมครับ ช้าลงหรือลดลงนั่นเองนะครับ 5 ถ้าออกแรงที่มีขนาดเท่ากันนะครับผลักวัตถุที่ 1 และวัตถุที่ 2 ให้เคลื่อนที่โดยวัตถุทั้งสองมีรูปร่างเหมือนกันทุกประการ แต่มวลของ M1 มากกว่ามวลของ M2 วัตถุใดจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งมากกว่ากัน เพราะฉะนั้นจากสูตรอะไรครับ F เท่ากับ ma นะครับ เขาบอกว่าวัตถุมวลที่2จะไหมครับเคลื่อนที่น้อยกว่า และจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งทำไมกว่าครับมากกว่านั่นเองนะครับ ก็พิสูจน์ได้จากสูตรอันนี้นะครับเนาะ F เท่ากับ ma อันที่ 6 ครับ ถ้ามีแรงกระทำกับวัตถุทำให้แรงลัพธ์มีทิศทางตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุ เมื่อเวลาผ่านไปวัตถุจะเคลื่อนที่ในทิศทางเดียวกับแรงหรือไม่หรืออย่างไรจงอธิบายนะครับ ก็ทำไมครับในช่วงแรกวัตถุก็ทำไมครับจะเคลื่อนที่ในทิศทางเดิม ซึ่งเป็นทิศทางตรงข้ามกับอะไรครับทิศของแรงลัพธ์ที่กระทำนั่นเองนะครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปวัตถุก็จะทำไมครับจะมีความเร็วลดลงจนกระทั่งความเร็วนั้นเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ จากนั้นวัตถุก็ทำไมครับจะเคลื่อนที่ในทิศทางเดียวกับแรงลัพธ์นั่นเองนะครับ นี่ก็คือแบบฝึกหัดทั้ง 6 ข้อนะครับ ก็เพื่อให้นักเรียนไปทบทวนนะครับเนาะ นี่เป็นชั่วโมงที่ 2 นะครับ เพราะฉะนั้นในคาบนี้ครูขอไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ